โอเคค่ะ เข้าสู่การ recap ของพระจันทร์มันไก่ อี พี สอง
อี พี สองก็ยัง
โอ้โห อืม
คือสนุกกับสนุกอยู่แล้วแต่คือมันก็ยังมีปมมีอะไรให้น่าติดตามให้อยากรู้อีกเนาะ
อืม อ่า
เออ
หลายสิ่งมันเกิดขึ้น แต่นี่ชอบประเด็นที่เขาสอดแทรกมาในแต่ละซีน มีหลายเรื่องมีหลายสิ่งทับซ้อนมากนะ
ใช่
อ่ะ ตั้งแต่
ท้องไม่พร้อม
ท้องไม่พร้อม อันนี้คือไม่พร้อมในลักษณะของผู้ชายรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความมั่นคง
เออ
ทางหน้าที่การงานใช่ไหม
เออ ไม่ป้องกันอีก
แต่ แต่ของผู้หญิงรู้สึกว่าเหมือนเป็นผู้หญิงต่างจังหวัดที่เขารู้สึกว่ามันผิดผีแล้วอะ
ใช่ ถ้าผิดผีแล้วมันจึงต้อง
เพราะ เออมันต้องมีการเขาเรียกอะไรอะรับขวัญอะไรอะไรแบบ
อ่า
ของ
บอกผู้หลักผู้ใหญ
อ่าอะไรอย่างนั้นต้องมีการไปเขาเรียกว่าอะไรนะสู่ขอขอขมา
่ เออ สู่ขอขอก็ใช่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 
อะไร feel นั้น อืม แล้วชอบที่เขาคุยกันเรื่องสูบบุหรี่ แล้วเขาว่าขอสูบบุหรี่แก้เครียดได้ไหม แล้วผู้หญิงก็บอกว่า
เออ
มึงบอกว่ามึงไม่ไม่มีเงินนะ
แต่ทำไมถึงสูบบุหรี่
ทำไมถึงสูบบุหรี่ได้ ผู้ชายว่ามันแค่สี่บาทเอง อืม แล้วมันเป็นเรื่องที่สังคมมักจะตั้งคำถามกับคนจนน่ะ
เออ
ว่าทำไมจนแล้วมึงยังกินเหล้า
เออ เออ เออ
จนแล้วทำไมมึงสูบบุหรี่ทำไมมึงไม่เก็บตังค์ไว้
เออ
แต่บางทีอ่ะเหล้าหรือบุหรี่มันอาจจะเป็นความสุขหรือสิ่งคลายเครียดที่เขาเข้าถึงได้ง่ายที่สุด
ทางออกเดียว
ทั้งออกที่เขามี
อืม
ในทุนทรัพย์ที่เขาสามารถเข้าถึงได้อ่ะนึกออกไหม
ใช่
อืม เพราะว่าถามจริงๆเถอะว่าสมมติว่าเขาไม่สูบบุหรี่วันนี้วันเนี้ยสี่บาทนั้นนะมันทำให้เขาได้รวยขึ้นจริงๆหรือเปล่า
ไม่
<laughs> จริงนะ หรือว่าเหล้าอ่ะ ที่เขาสามารถจะเลิกกินได้อ่ะ มันทำให้เขารวยขึ้นหรือยกระดับฐานะเขาจากตรงนั้นได้จริงๆไหม
อืม แต่จริงๆแล้วมันเป็นที่โครงสร้างของ
จริง
อะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ ที่กดทับอยู่
ไม่ใช่สิ่งเอออืม
ที่ทำให้เขาไม่สามารถยกระดับฐานะตัวเองขึ้นมาได้
อืม
อืม ถ้ามองในอีกมุมนึงนะ
เออ
อืม
ก็จริง
เขาบางทีคนมักจะไปแบบทับถมคนเหล่านี้ว่า ก็เพราะมึงกินเหล้าไง มึงสูบบุหรี่ไง มึงถึงไม่มีเงินสักที อืม จริงไหม
จริง
เออ มันก็เป็นประเด็นที่
ซึ่งความคิดของของแฟนน่ะ
อืม
มันเป็นความคิดแทนคนนอกเนาะ
อ่า
ที่มองเข้าไปเนาะ
อืม
เออว่ะ แล้วพอมานั่งคิดแบบ เออว่าสี่บาทของวันเนี้ยที่มันหายไปอะ
เออสี่บาทอ่ะ มันทำให้เราดีดีขึ้นจากตรงนี้จริงๆหรอ
เออ อันนี้ อันนี้ไม่ต้องมองถึงเรื่องสุขภาพอะไรนะอันนี้ยังไม่ต้องไม่ต้องไม่มองอันนั้นมันเสียสุขภาพอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง อืม
เออ ถ้ามองในเรื่องของแบบ ถ้าสี่บาทที่หายไปจากกูวันเนี้ย
อืม
ถ้าเก็บทั้งปีอ่ะ
อืม
มันจะทำให้กูรวยขึ้น
จริงๆหรอ
ยืนขึ้นได้จริงๆเหรอ
อืม
เออแล้ว เออ
<laughs>
ก็จริง
เพราะว่าอ่ะ การที่ทำให้คนรวยขึ้นจริงๆอ่ะมันไม่ได้แปลว่าเรามีเงินเก็บเพิ่มนะแต่มันคือการที่เรามีรายได้เพิ่ม
เออ
อืม
หรือว่ารายได้อ่าหรือว่างานที่ทำอยู่อะรายได้มันสมเหตุสมผลกับสภาพสังคม
ใช่ ใช่กับค่าครองชีพ
กับการค่าครองชีพที่อยู่
อืมเพราะว่าถ้าเรามา
ที่ต้องใช้
ต้องมาคิดว่ามึงสูบบุหรี่สี่บาทแล้วมันเป็นปัญหาหนักมากอ่ะเราต้องกลับมาคิดแล้วแหละว่า
เออ
ค่าแรงอ่ะมันมันเกิดอะไรขึ้น
มันคุ้มหรือเปล่า
เออทำไมคุณการสูบบุหรี่แค่สี่บาทมันทำให้เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่เหลือเกินอ่ะ
เออ
เออ จริงไหม
จริง
ครั้งที่มันควรจะเป็นเรื่องชิว
ก็นี่ไงก็ถึงถึงบอกว่าใครเขียนบทเรื่องนี้วะ
ๆอืมมันแยบยล
เออมันแยบยลจริงๆมันแบบ มันสอดแทรกในในทุกตัวละครด้วยนะ
อืมอืม
แล้วหนูถึงบอกว่าเอ้ยทำไมทิวสนมาเล่นเรื่องเนี้ย
อืม
character อาจจะไม่ได้ต่างจากเดิมแต่บทรู้สึกว่า
อืม
มีอะไรให้น้องมากขึ้นเออมีความลึกขึ้นมีความ
มีความมีความลึกขึ้นอืม
น่าค้นหามากขึ้นมีความอยากรู้ว่าเอ้ยตัวละครนี้แล้ว กำลังจะสอนอะไรคุณผู้ชมอยู่
อืม
เออ
แล้วเรื่องที่ เด็กคุยกันด้วยเรื่องเรื่องจะเรียนต่อ
อ่า
ทั้งที่ในขณะที่คนที่ อยู่ในครอบครัวที่เรียกได้ว่าหาเช้ากินค่ำ
เออ
ก็มีความเครียดว่าเราจะไปต่อ
ฉันจะไปต่อ
ในเส้นทางไหนดี
เพราะว่ามันไม่ใช่ว่ากูไปไม่ได้แล้วนะ
อืม
เงินกูไม่ถึง
ใช่ แต่ในขณะที่อีกคนหนึ่งที่มีตังค์ก็ชิวๆรู้สึกว่าก็เดี๋ยวกูไปเรียนเอกชนพ่อแม่บอก
เออ
มีเงินจ่ายหรือไม่พี่จ่ายเดี๋ยวขอทุนก็ได้
เออ ขอทุนก็ได้
อืม
ความเครียดมันต่างกัน
ใช่
เขาถึงบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ภูมิหลังภูมิหลังต่างกันน่ะมันก็ส่ง
อืม
ส่งให้เราไปถึงจุดหมายต่างกันเหมือนกันนะ
ต่างกันอืม
อืม
ใช่มันเหมือนมีคำหนึ่งที่บอกว่าแล้ว ทำไมคนรวยถึงมีทางเลือกมากกว่าเสมอ
อืม
เออแล้วเขาเขาบอกว่ามักจะมีทุนเรียนดีให้คนยากจน
อืม
แล้วทำไมคนรวยที่เรียนไม่ดียังได้เรียนเลย แล้วคนที่เรียนจนแต่อาจจะเรียนไม่ได้ดีแต่เขาอยากเรียนทำไมถึงไม่มีโอกาสล่ะ
เออไม่โอกาส
จริงไหม
เออ
อืม
เนี่ยเขาเขากำลังสะท้อน
มันก็ <laughs> เออ
สะท้อนโครงสร้างของของประเทศเลยเนาะ
อืม
อืม
เออแต่ฉากนั้นที่เสริมเข้ามาก็รู้สึกว่าเออก็มีนัยยะเหมือนกับว่าที่เขาเอารูปของผู้หญิงให้น้องดูใช่ไหมแล้วเขาบอกแซวว่าเนี่ยเขามาขอเบอร์มึงสนใจไหมแล้วน้องเฉยๆ
เออเออเออ เออเออ
อันนี้ก็คิดว่าน่าจะหมายถึงว่าน้องไม่ได้สนใจผู้หญิงหรือเปล่า
เราว่าก็เกี่ยวหนึ่งไม่ได้สนใจผู้หญิงสอง
หรือแล้วเออ หรือว่าไม่มีเวลามาคิดเรื่องนี้
ไม่ใช่
อืม
ไม่ไม่มีเวลามาคิดเรื่องความรัก
อืมเพราะว่ากำลังเครียดกับอนาคตตัวเอง
เออใช่
อืมมันก็คิดได้สองแบบ
กูจะเอาหนึ่งหรือจะเอาสองดีก็ คือ เรื่องความรักไว้ที่หลัง เรื่องอนาคตของกู
อืม อืม
ทำไมหลี่หมิงถึงพยายามจะต้องอยากไปเมืองนอกวะ
อืม
เออนี่คือสิ่งที่คิดว่า
คือคือในภาพ
คือไม่อยากอยู่ตรงนี้เหรอ
เหมือนกับเขารู้สึกว่าที่ตรงเนี้ยมันให้เขาได้แค่นี้ เหมือนกับว่าถ้าเขาอยากจะมีหยุดหลุดออกพ้นไปจากฐานะเนี้ยหรือว่าความยากจนหรืออะไรพวกเนี้ย ต่างประเทศ
เขาต้องไปอยู่เมืองนอกเมืองนอกเหรอ
ต่างที่น่าจะเป็นทางออกที่ เป็นภาพฝันแต่คนต่างจังหวัดบางทีก็คิดอย่างนั้นจริงๆนะว่ากูไปทำงานเมืองนอกอ่ะกูเห็นคนเขาไปกันอ่ะแล้วเขามีเงินส่งมาทางบ้านเยอะแยะ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นทางออก
อืม อืมอืม
เหมือนกับกูก็เห็นอยู่แล้วว่า อ่ะ ดูเพื่อนดูไอ้เนี่ย ก็ทำงานแบบนี้เป็นลูกจ้างเขาก็ไม่เห็นมีชีวิตที่ดีขึ้นมาเหมือนกับว่าก็เป็นลูกจ้างวันอย่างค่ำ
อืม
ก็เห็น ลุงตัวเองก็ทำงานงกๆก็ไม่เห็นว่าร่ำรวยอะไรขึ้นมา ก็เลยอาจจะคิดว่าบางทีถ้ากู
ตรงนั้นน่าจะตอบโจทย์มากกว่า
มากกว่าหรือเปล่า เลยอยากจะไปอยู่ที่อื่น
อืมอ่ะอัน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 นั้นคือเรากำลังวิเคราะห์
ใช่ใช่
แต่ที่หนูเห็นเลยอะหนูรู้สึกว่า นางอยากหนีออกไปจากลุงอะ
อ่า เหมือนเหมือนกับว่าเขา
ก็เลยว่าเอ๊ะมันเขาเขามีอะไรกันมาสองคนนี้
เออ
ความสัมพันธ์ของคู่นี้
เหมือนกับเขาไม่ มันเป็นปัญหาเรื่องระหว่างวัยได้ไหมเหมือนเขาไม่เปิดใจคุยกัน
เออเออเออเกี่ยวเออน่าจะเป็น ส่วนหนึ่ง
อืม อืมเหมือนพ่อเออไม่ใช่เหมือนเหมือนแบบ เหมือนละลีมิงอะ พอพอเปิดพอคุยกับพอคุยกับเหวินเหมือนเปิดใจคุยเนาะ
เออ
ว่าเล่าให้ฟังว่าผมอยากทำนั่นทำนี่แต่กับลุงไม่ได้คุย
อืม ใช่
แต่ลุงก็หวังดีนะ
มันใกล้กันเกินไปหรือเปล่า
ลุงก็ยังแบบว่าเอ้ยมึงไปเรียนวิเศษสิมึงไปนั่นไปนี่สิคือหวังดีในมุมของเขาอะแต่ลีมิงรู้สึกว่าทำไมไม่ถามล่ะว่าอยากทำอะไรจริงๆแล้วอะ แบบ
เออมุมมองผู้ใหญ่กับมุมมองเด็กที่ต้องการมันต่างกันเหมือนกันนะ
เออ
ผู้ใหญ่ชอบจะคิดว่าก็ฉันชี้ทางให้เธอ
ฉันวางให้เธอฉันหวังดี
ฉันวางให้เธอหวังนี่คือหวังดีนะแต่เด็กก็คือ ไม่ต้องหวังดีแค่ support ก็พอ
เออถามสิว่าฉันอยากทำ
แล้วก็ถามด้วยว่าฉันต้องการอะไร
อืม
อืม
แต่ในมุมนี้ลุงลุงอาจจะไม่เคยถามหลานตรงว่าหลานอยากทำอะไรไหม
ใช่ นี่แอบคิดเองนะอันนี้คิดเองไปเลยนะ
อืมอืม
หรือว่าที่ ที่ที่หวน หวนอยากจะหนีออกไปเพราะว่าอยากให้ลุงได้มีชีวิตของตัวเองวะ
หมายถึงลีมิงอ่ะลีลีมิง
เออเออเอ้ยหลีหมิงเออ
เออ
แบบอยากให้ลุงได้มีชีวิตของตัวอันนี้คิดไว้เองนะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เออหรือว่าแบบกูอยู่ตรงนี้กูเป็นภาระให้ลุงลุงไม่มีชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ย
เป็นภาระอ่า
ก็เลยก็เลยเออถ้าฉันไม่อยู่ตรงนี้เออ
ฉันจะไปมีชีวิตของตัวเองอ่าอ่าอ่า
ลุงก็อาจจะได้มีชีวิตของตัวเองได้มีความรัก ได้แบบลุงอยากจะมีความรักในแบบของลุงลุงก็อาจจะทำได้สะดวกกว่าที่มีกูอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ได้คิดไปเองนะที่คิดคิดไปแทนเออ
อ่า อืมอ่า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  มันก็ตีความได้
ตีความไปอย่างนั้น
อืม
ต้องดูกันต่อไป
แล้วในมุมมองของฮานี่รู้สึกว่าตอนเนี้ย หลี่หมิงเหมือนเป็นส่วนหนึ่งเหมือนเป็นโลกใบใหม่ของเขาอะ
ใช่
เพราะว่าที่ผ่านมาเขาว่าตั้งแต่ตั้งแต่เขาอยู่มีอาการเนี้ยมาสองสามปีอะเขาแม่ไม่ให้ออกจากบ้าน
อยู่คนเดียว อืม เออ
เออให้อยู่แต่บ้านแล้วแม่ก็เหมือนกับเดี๋ยวก็ไปทำงานไปนู่นไปนี่ใช่ไหมเขาก็อยู่คนเดียววันๆก็ดูหนังนู่นนี่นั่นแต่พอมีคนนี้เข้ามากลายปีกลายมีมีกลายมีเพื่อนมันมีฉากที่เหมือนกับว่าเออนั่งรอว่าเมื่อไหร่เขาจะมาอะไรเงี้ยพอมา
ไม่มีเพื่อนคู่คิด เป็นเหมือนส่วนหนึ่งแล้วเนาะเออ
เออ แต่ ลีหมิงบอกว่าหลีหมิงอยากเรียนต่างประเทศไปทำงาน
ก็นั่นสิ
ก็แสดงว่าณจุดหนึ่งเขาก็ต้องไปสิ
แต่ต้องจากไป
<laughs>
ก็ต้องดูต่อว่าต้องดูต่อว่าความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะผลิดอกออกผลเนี่ย
มันจะไปในแนวทางไหน
มันจะลังได้หรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
มันจะลังความฝันได้หรือเปล่า
อ่าอ่า
เออ
แล้วเรื่องราวระหว่างเหมือนตอนเนี้ยเรื่องราวระหว่างของลุงกับหวนใช่ไหม
เออเออเออจะพูดอยากพูดฉากนี้มากเลยอะ
อ่าอ่ายังไง
อยากพูดฉากสุดท้ายเนี่ย
อืมอืม
ก่อนจะจบเนี่ยมิกเล่นดีมากเลยอะ
ใช่ไหม
มิกเล่นดีมากเลยอะ
อืมอืมมันเป็นมวลแบบยังไง
คือ dialogue
อืม
กับความต้องการจริงของตัวละครมันคนละเรื่องเลยนะ
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
dialogue บอกว่าผมอยากมีบ้าน
ไม่เป็นไร อ่าอ่าอ่า
แต่จริงๆแล้วตัวละครกำลังจะบอกว่าผมอยากมีใครสักคนนะ
เออ
ไม่ใช่อยากมีบ้านนะ
เออ
บ้านในความหมายของเขาคือคนที่กลับไปแล้วอ่ะ
เออ เออเพราะความอบอุ่น
ยังสามารถใช่
อืม
คือผมไม่ได้อยากมีความรักไปเรื่อยอ่ะ
อ่า
กูไม่ได้อยากมีกินแล้วทิ้งกินแล้วจบกินแล้ว
อืมอืมอืม
กูอยากมีคนให้พักใจ
อ่า
นี่คือ subtext ในข้อความในใน dialogue นั้นนะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วมิกส่งสายตาไปหาเขาอะ
เออ
ไปหาจิมอะ
อืม
โคตรใช่เลยมันคือมันคือรู้เรื่องมันคือคนดูรู้เลยว่า dialogue ที่มึงพูดไปกับสิ่งที่มึงต้องการในใจอะ
เออ
คืออะไรอะ
เออ
เราว้าวเลยเราว้าวในการแสดงมิกฉากนี้มาก
อืมคือนางเป็นคนสื่อสารด้วยแววตาได้แบบโอ้มันมันรู้สึกมันรับรู้อ่ะ
อืม ใช่เขาสื่อสารแบบ
อืม น้ำเสียงภาษากาย
บ้านคำ เออคำว่าบ้านใน dialogue คือใครสักคนหนึ่ง
อืม
เป็นเธอได้ไหม
อืม
เป็นคุณได้ไหมล่ะ
อืมอ่า
กำลังจะเขาจะบอก คุณเป็นให้ผมได้ไหมเป็นบ้านให้ผมได้ไหมเป็นใครสักคนหนึ่งที่ให้ที่ผมจะไปซบไหลได้ไหม
อืม อ่าแล้วจิมก็ตอบผมว่า
แล้วจิมก็ตอบกลับมาว่า
ผมไปบ้านให้ใครไม่ได้หรอก
เป็นให้ใครเออ
อืม
ซึ่งจิมรู้ด้วยนะ
เออว่า message นี้คืออะไร
message นี้คืออะไร
อืม
แล้วทีนี้ก็โอเคเอาไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไรไม่อึดอัดเออ
ไม่เป็นไรเข้าใจอืมขอโทษด้วยที่ทำให้อึดอัด
อืม แต่ก็ไม่ยอมแพ้นะ
ไม่ยอมแพ้
แต่ก็รู้สึกว่าฉันก็จะ standby รอตรงนี้แหละ
อืม
เออ
standby รอ
<laughs> แต่รู้สึกว่าความที่อาจากการตีความณตอนนี้เหมือนเหมือนรู้สึกว่า จิมที่ไม่เปิดใจเพราะรู้สึกว่าตัวตัวเองอ่ะยังไม่มั่นคงพอ
เออ
อาจจะด้วยภาระหน้าที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะดูแลใครสักคน
ดูเออ
อืม
เออเออเออใช่ดูแลทั้งหลานดูแลทั้งลูก
เออ
ถ้าจะมีคนหนึ่งที่ฉันจะต้องมา support เนี่ย
เออ อืม
ฉันจะดูแลเขาได้ดีหรือเปล่า
เออ
หรือมันจะเป็นภาระให้ฉันเพิ่มอีกหรือเปล่า
เออ feel นั้นน่าจะ feel นั้น
อืม
อืมก็แค่ตอนที่รถชนแล้วเขายังต้องมาจ่ายให้อะ <laughs> มันก็รู้สึกว่าเออตัวเองยังดูแลตัวเองไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
เออบทเรื่องนี้มันมีอะไรให้พูดเยอะมากเลยเนาะ
จริง <laughs> มันมี detail
เพราะว่าเขาเปิด คือเขาเปิดหัวมา
อืม
เขาก็ต้องการที่จะชี้ให้เห็นอยู่แล้วว่าสภาพเศรษฐกิจและสังคม
อืมอืม
พอเขาเปิดมาเลยว่าในสถานการณ์หลังโควิด
ใช่
ที่หลายร้านได้รับผลกระทบ
อืม
ก็ตั้งแต่จะกระดาษรัฐบาลด้วยแหละ
ใช่คือคนบางเราอาจจะเข้าใจว่าอุ๊ยจะจนได้ไงเป็นเจ้าของร้านนู่นนี่นั่น
อืมอืม
แต่ส่วนมากคนที่เป็นเจ้าของลักษณะลักษณะเนี้ยเป็นเงินหมุนนะ
อืม
แล้วภาระเขาหลายอย่าง
ใช่
อืมแล้วแล้วมันก็มาตีอีกว่าเป็นคนที่ใจดีให้กินฟรีอีกเติมไม่อั้นขายถูกอีก
อืม
แล้วกำไรอยู่ไหน
กำไรอยู่ไหน
อ่าก็ว่าไปนั่นอีก
เออเออต้องรอดูต่อไปว่ามันจะยังไงเอออยากโอ้มันมีหลายปมให้ติดตามเหมือนกันเนาะเรื่องนี้เนาะ
เออ ใช่ แล้วเรื่องแล้วในตัวอย่างที่เราเห็นที่เขาพูดว่าพี่สาวเคยพูดว่าความรักชายชายมันเป็นไปไม่ได้
เออ
แต่เขาว่าเขาจะทำให้ดูว่า
เดี๋ยวกูทำให้ดู
อืม
อ้าวก็ตอนแรกไหนปฏิเสธอยู่เลยว่ากูไม่อยากมีใครแต่ตอนนี้จะทำให้ดูแล้วเหรอ
อ่ะ เออแต่อาจจะหมายความว่าเขาเคยพูดกับพี่เขาอย่างนั้น
อ่า
หรือเขาอาจจะเคยพูดแล้วเขาทำไม่ได้อย่างนี้หรือเปล่า
เออหรือเปล่าวะ
เออ
ก็เลยเป็นปมว่าไม่อยากรับใครเข้ามาอีกแล้วอย่างนี้หรือเปล่าเพราะกูรักแท้มันดูแลไม่ได้
อืมอืม เออนั่นไง
วายตายแล้ว
ในความเป็นแบบชายรักชายมันยากเหรอ
มันยากก็ยากจริงๆนะเอาจริงๆแล้วแต่เท่าที่แบบเห็นเพื่อนหลายๆคน
อ่า
เพราะว่าเคยเห็นโพสต์ที่เขาเขียนไว้ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในซีรีส์พยายามจะแบบบอกมากเหลือเกินว่า
เออ
ซีรีส์วายนี่มันรักเดียวใจเดียวอีดอกแต่ความจริงนี่หมุนกันเป็นพันละวายอีดอกวันหนึ่งแบบ
อ่า อ๋อ เออ เอออ่าอ่า
ก็ซึ่งมันก็จริงนะแบบแต่ที่เราเห็นเพื่อนๆมาก็อืมว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนกันได้เยอะเหมือนกัน
อ่าก็ อืมอืม อืม อ่าแต่มันก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้
ไม่ไม่ใช่
มันหลากหลาย
ทุกความรักมันเป็นไปได้หมดเพราะว่าเรา
อ่า อ่า
ก็ไม่อยากไปตีตาว่าเออถ้าเป็น
ใช่ใช่
ชายชายเป็นอ่าเป็นเก้งสมมตินะเป็นเก้งมันจะแบบว่าต้องหลายใจต้องแบบว่ามั่วเซ็กเลยก็ไม่อยากไปตีตาเพราะว่าคนที่เพื่อนคนที่เขารักกันแบบหูยอยู่
อืม จะต้องหลายใจ อืม เป็นสิบปีก็ม
ใช่คนเดียวเลยก็มี
ี อื
อืม
เพราะหญิงชายเอาจริงๆทุกเพศมันก็มันมันก็มีสิทธิ์หลายใจได้หมดแหละมันแล้วมันอยู่ที่คน
มันอืมหมด อยู่ที่คนจริงๆใช่ใช่
อืม โอ้เห็นไหมล่ะแค่สองตอนมีประเด็นอะไรให้พูดเยอะมาก
เนาะเออเออด้วยความที่มันเป็นประเด็นของผู้ใหญ่อะมันมันเป็นเรื่องที่แบบ
อืม
ชี้ชี้เขาเรียกว่าพูดถึงชีวิตของวัยผู้ใหญ่วัยทำงานวัยต้องรับผิดชอบชีวิตอะมันก็จึงมีอะไรให้มัน
อืม อืม
ได้วิเคราะห์เยอะพี่เหมย
อืม
เออเออน่าสนใจเรื่องนี้น่าสนใจ
อืม
มันเป็นการ์ตูนมาก่อนเหรอมันเป็นหรือว่าเขาเขียน
แล้ว อันนี้เขียนใหม่เป็นเป็นบทใหม่ใช่
เขียนใหม่เหรอ
ไม่ได้เป็นนิยาย
วาย
รถเนาะ
เขาเขียนได้ดีนะ
เออ มีคุณกรณ์พรหมด้วยนะเขียนเนาะ
ผู้กำกับ ของคุณปอมก่อนผมเขาก็มาร่วมเขียนเหรอเป็นทีมหนึ่งในทีมเหรอ
<laughs> อ่า โอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราก็จะว่ากันต่อไปใน
เนาะ
อี พี ต่อไปนะคะฝากติดตามชมด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ อืม
อ่ะสำหรับ อี พี ก็ ลากันไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ